หลายคนบอกผมสติไม่ดี ผมจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์คนหนึ่งที่มาทำการเกษตร แต่ผมบอกได้เลยว่าผมมาทำการเกษตรเพราะผมสิ้นเนื้อประดาตัว ตอนผมมีเงินมีทองผมไม่ค่อยอยู่บ้านตะลอนไปเรื่อย แล้วก็กลับบ้านดึกตื่นสาย ล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัว พ่อแม่ผมเสีย ทิ้งที่ดินไว้ 50 ไร่ ปรากฏว่าผมรับไปเป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็แบ่งที่ให้น้อง 8 คน ผมเช่าที่ดินน้องทำปลูกต้นไม้ และทำการเกษตรแบบไหนดีที่จะเอาตัวรอด ผมล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวทำไมที่เอาตัวรอด การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างดีที่สุด ผมปลูกต้นไม้ไว้ 470 ชนิดในที่ดิน 35 ไร่ ปลูกตามรูปแบบของกรมป่าไม้ 4 คูณ 2 ผมจะเลือกไม้โตช้าสลับกับไม้โตปานกลาง 4 คูณ 2 4 คูณ 2 แล้วตรงกลางอีกทีปลูกไม้โตเร็ว แทรกระหว่างกลางกลายเป็น2 คูณ 2 จากนั้นเมื่อปลูกเสร็จทำยังไงต่อ ที่ว่างตั้ง 2 เมตร ผมปลูกข้าว 2 ไร่ เป็นข้าวที่ไม่ใช้น้ำขัง ไม่ต้องมีน้ำก็ปลูกข้าวได้ ปลูกไว้เพื่อกิน จากนั้นอีก 5 ไร่ผมปลูก ทำแปลงผักทั้งหมด 16 ชนิด เพื่อตอบให้ได้ว่าปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไร ใช้ที่ว่างระหว่างแถวต้นไม้ให้เกิดประโยชน์โดยการปลูกข้าวปลูกผัก เขาเรียกว่าทำมาหากิน อันนี้ในหลวงสอนนะว่าให้ทำมาหากิน แต่ทุกวันนี้เราลืมไปเราไม่เชื่อ เราทำมาหาเงิน แล้วเอาเงินมาซื้อกิน เป็นอย่างนี้เรื่อยๆจนกระทั่งเงินกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขาดเงินกูตายแน่ ผมปลูกผัก 16 ชนิด 5 ไร่เนี่ยเยอะนะ เยอะมากจนกระทั่งคนมาบอกว่ามึงเก็บขายไม่ทันหรอก ผมบอกไม่ยากหรอก ผมให้มีของแล้วผมจะขายได้ ผม ไปชวนแม่ค้าขายผักในตลาด ผมบอกไปบ้านผมเลย ไปบ้านผมนะ เก็บฟรี แต่ขายได้แล้วมาแบ่งกับผมคนละครึ่ง 5 ไร่ 2 อาทิตย์เกลี้ยงไม่เหลือเลย ปลูกต้นไม้ไป 35 ไร่ ปลูกผักสวนครัว 5 ไร่และข้าว 2 ไร่เนี่ย ผ่านไป 4 เดือน ผมมีรายได้จากตรงนี้ 7 ไร่เนี่ยถึง 500,000 บาท ตอบโจทย์ได้ละ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนทั้งถึง 3 ปีแรก 3 ปีแรก ทำแบบเดียวกัน ปีที่ 4 ทำไม่ได้แล้ว เพราะไม้มันสูงใหญ่ร่มมันเยอะแล้ว ก็เริ่มปลูกอย่างอื่นแทน กาแฟได้นะ ขิงข่า กระชายได้นะ กิ่งมันมีเยอะตัดกิ่งลงมาบ้าง เพื่อให้แสงมันโปร่ง ก็เผาถ่าน หลังจากผมปลูกไปตั้งแต่ปีแรกนะมีรายได้เดือนละ
ค่ะ
50,000 ทุกเดือน
ค่ะ
เหตุผลจากไหนรู้ไหมครับ ไม้ขุดล้อม
อ๋อ
ปลูกครบ1 ปีผมมีตั้ง470 ชนิดใครต้องการไม้ขุดล้อมมาที่ไร่ผมที่เดียวจบมึงไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยผมมาขายต้นละ200ขุดเอาเองด้วยนะ ที่ผมไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันไม่ให้ผมขุดด้วย ถ้าผมขุดมันกลัวต้นไม้ที่มันซื้อตายมันขุดต้นไหนไปผมก็ต้นนั้นมาปลูกใหม่ ผมปลูกป่าได้8 ปีนะ มันมีต้นไม้โตเร็วหลายต้นที่โอบได้มีโรงเลื่อยแห่งหนึ่งมาขอซื้อไม้ทั้งหมดให้เงิน20 ล้านขอเวลาตัดไม้14 ปีเพราะเขาเชื่อว่า8 ปีขนาดนี้ไอ้ต้นเล็กๆอีก14 ปีมันจะต้องได้ใช้ได้การในทุกต้น ผมก็มานั่งคิดเกษตรกรมีที่35 ไร่ ปลูกอะไรไป8 ปีแล้วมาได้เงิน20 ล้าน เห็นไหมว่าไม้มีค่า ไม่ขายเพราะผมดูแล้วว่าไม้ที่เขาซื้อผมมาต้นละพันเองมันตั้ง
เพราะว่าเรารู้ว่ามันมีค่า
20,000 ต้นน่ะ ต้นละพันเนี่ยก็20 ล้านแล้วใช่ไหม ผมก็ลองเอาเล่นๆเอาตัดมาสักต้นแล้วลองแปรรูปดู แปรรูปเป็นแผ่น เพอนะเพื่อนเขามีลูกสาวเริ่มโตเป็นสาวอยากกั้นห้อง เขาจะกั้นห้องให้ลูกสาวเขา มาถามผมผมบอกไปสืบลงไม้ว่ามันเท่าไหร่ 18,000 ผมตัดต้นนั้นต้นเดียวแปร ไม้เครื่องกับไม้ฝาให้เขาได้1 ต้นผมคิด 14,000 ให้เขาลดไป 4,000 เพราะนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งผมทำเงินได้ 10,000 อายุ8 ปี 20,000 ต้นก็200 ล้านนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ขาย20 ล้าน สมมุติผมมีเงินเมื่อ 5,000 บาทสัก20 ปีที่แล้ว ผมซื้อทองได้1 บาทนะ ปัจจุบันทองบาทเท่าไหร่ครับ 20,000 สมมุติตอนนั้นผมมีเงิน 5,000 บาทเหมือนกันแต่ผมไม่ซื้อทองผมเอาเงิน 5,000 บาทไปซื้อต้นไม้ได้1,000 ต้น ผ่านมา20 ปีต้นไม้ผมหลากหลายชนิดราคาต้นละ 20,000 ผมมีต้นไม้ 1,000 ต้นต้นละ 20,000 เป็นเงินเท่าไหร่ครับ20 ล้านนะครับถ้าคนไทยทุกคนทุกครัวเรือนมีไม้คนละ1,000 ต้นพอทุกวันนี้ก็ทำมาหากินไปมีแรงก็ทำไป60 70หมดแรงมันมีไม้ราคา20 ล้านรออยู่จะต้องแบมือขอลูกหลานไหมแค่นั้นเอง ไม้มีค่าเนี่ยตอนนี้ แค่ปลดล็อกมาตรา7เนี่ยเขาเฮกันทั่วประเทศแล้วนะ แต่ถ้าจะเฮกว่านั้นนะกฎหมายต่อไปนี้อันนี้เป็นการส่งเสริมใครปลูกต้นไม้100 ต้นลดภาษี
อา
รถยนต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะอุ้ยมันยิ่งใครก็อยากปลูกใช่ไหมเราจะคิดว่าปลูกไม้กันเยอะๆแล้วจะขายใคร ไม้ต้องการทั้งโลก ปีที่แล้วประเทศไทยนำเข้าไม้จากต่างประเทศนะ เกือบ4 แสนล้านบาท แต่ที่เงิน4 แสนล้านบาทเนี่ยซื้อไม้ในประเทศไทยเนี่ย มีไม้พอขายกันว่า ไม่ต้องกลัวว่าคนจะตัดไม้กันเยอะขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าขนาดตัดไม่ได้ก็ยังปลูกกันขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าตัดได้แล้วราคาดี เขายิ่งตัด1ต้นปลูก10ต้น ป่าจะเกิดขึ้นเต็มประเทศ